ถ่ายข้างบน
หาเอ๊ะเราอยู่ตรงไหนนะ ตัวก็ไม่เล็กนะ ตัวก็เล็กๆนะ มองไม่เห็นหรอก
ไหนแม่อะ ไหนวะ ไหน
หน้าผากหน้าผากย่นหมด เงยหน้าอยู่หน้าผากย่น
รู้เลยว่าแก่ ไม่มี แม่ส่องแม่ส่องยังไงโน้ตสามอ่ะ
เจมส์จะสูงมากหน้าผากหน้าผากหน้าผากย่นแล้ว
เฮ้ยสวยสวยสวย
แล้วส่งไปทุกคนเลย
ส่องไม่เป็นอ่ะ ยิ้มโทรศัพท์ส่องเลยดิเปิดไม่เป็นอ่ะโน้ตสามเปิดยังไง
เปิดวิดีโออัดแล้วเปิดไปไป
อ๋อเหรอ
หน้าผากย่นแล้วเปิดเลยส่งเปิดไปทุกคนเลย เปิด
เปิดไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ทำไงอ่ะ
แม่ส่อง อ๋อ